ก็จะมีแฟนมีตซึ่งปีนี้ไม่ได้มีก็มาทำกิจกรรมมา เขาเรียกว่ามามอบของให้มูลนิธิเด็กๆนะครับเด็กอ่อนนะครับก็ก็ดีใจกับพิ้งค์พลอยสำหรับปีนี้ด้วยที่แบบ ก็ถือว่าเป็นปีที่ดีแล้วกันที่เลือกที่เลือกมาทำบุญให้น้องๆให้เด็กๆครับผม
อืม คุณดูอิ่มอกอิ่มใจไปด้วยนะ
ดีใจนะครับน่าจะได้ยอดเยอะอยู่
อ่า
เตรียมเลยเตรียมเลย ร้อยล้าน
แล้วเรื่องจริงด้วยนะไม่ใช่พูดเล่น
ไม่พูดเล่นไม่พูดเล่นเรื่องนี้แน่
เออ คุณ
ไอ้เก๋ขึ้นสนั่น
เออ
เออ
คุณเองก็เป็นกำลังใจให้เขามาตลอดเหมือนกันเนาะ
ครับใช่ครับใช่
เราร่วมงานกันก็ควรเป็นกำลังใจให้กัน
แล้วเป็นกำลังใจให้พี่พลอยตลอดเพราะว่างานเขาค่อนข้างเยอะเหมือนกันแล้วก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อย เหนื่อยมากๆงานแต่ละเรื่องเขาก็เจอแต่บทหนักๆทั้งนั้น แต่ด้วยความที่เขามีความสามารถ ด้วยความที่เขาเก่ง ด้วยความที่เขาพิถีพิถันในแต่ละอย่างไม่ว่าจะเป็นการทำการบ้าน หรือว่าการอ่านบท ในการสิ่งต่างๆที่เขาได้รับงานมาเนี่ยเขาจะโฟกัสแบบเก่งมากๆ
พิถีพิถันเหรอ
ซึ่งผมก็เชื่อมั่นว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ย เขามีเขาเรียกว่ามีศักยภาพพร้อมที่จะทำทุกอย่างออกมาได้ดีมากๆ เพราะฉะนั้น ผมไม่จริงๆครับตรงตรงอะไรก็ได้ แต่แต่แต่ก็ก็เป็นกำลังใจให้พี่พลอยครับ
ขอบคุณมากค่ะทำงานเช่นกันค่ะ
เราเองก็เป็นกำลังใจให้เขาทุกเรื่องแหละเนาะ
เป็นกำลังใจเป็นกำลังใจให้จะมีอะไรก็จะอัปเดตตลอดนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กันละกันเพราะว่าเขาก็ทำงานหนัก ก็จริงๆก็ขอบคุณมากที่ ก็คิดว่าเขาคงจะได้ ครั้งนี้ด้วยที่
ใช่ใช่เดี๋ยวผมจะจะจะตื่นจะตื่นตื่นเข้าไป ตื่นตังเข้าไป ตื่นเพิ่มเพิ่มเพิ่ม
คุณเนี่ย
เติมคือภาษาอะไรคะ
ตื่นเป็นภาษาอีสานไง
ตืมบ่
อ๋อเติมอ๋อเหรอ
ถามแม่หนูสิ ใช่ถามแม่
โอเค
คุณแม่
แม่แม่ไหนก่อน
เอาแล้วเรียกแม่มา
คุณแม่ตื่นแปลว่าอะไร ตื่น อืมแปลว่าอะไร ตื่นไหมจิตตื่นเงินเข้าไปตื่นเงิน
อ๋อ
เออเห็นไหมแม่รู้
โอเค ต้องให้แม่อัปเดตภาษาให้ฟังแหละ แม่ยังงงเลยเมื่อกี้
อ่ะช่วยขายละครเขาหน่อยเดี๋ยวจะลงจอแล้ว
แผนลวง
เออ
บ่วง มารละยา ไม่มีละ อนุมัญญาครับก็ ก็จะออกอากาศแล้ว
อืม
เขาเล่นเก่งมากเขาเขาเขามีมีมีความเป็น comedy ในเรื่องนี้ก็สมมติว่าอยากมาดูก็ เขาเรียกว่า relax relax นะครับถึงแม้ชื่อเรื่องจะน่ากลัวอยู่นะ แต่จริงๆตัวละครเขาก็เป็นแบบน่ารักน่ารักตลกตลกนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้ละครเรื่องใหม่ของคุณพลอยประภาวดีแล้วก็พี่ธันวาสุริยะจักรด้วยนะครับผมฝากติดตามด้วยครับ
ขอบคุณมากเขาเป๊ะมากเลยอ่ะชื่อนักแสดงนักแสดงเป๊ะหมด
อืม อืม อืม
character นักแสดงตัวละครเป๊ะ
ครับ
เห็นไหมเขาเป๊ะอยู่แล้ว
ต้องทำการบ้านมา
โอ้ ช่วงนี้ว่างหาข้อมูล
อ๋อ
เดี๋ยวว่านี่ผมมียูทูบผมฝากฝากด้วยครับผม
อ๋อเหรอ เออนี่คุณ
เทซ่า
ยูทูบ ยูโรเชฟซ่า
เขาเขาฝากละครให้เราแล้วเราฝากยูทูบให้เขาหน่อย
ฝากด้วยคือเห็นเขาว่าอยากตัดเข็มมากคือตอนแรกเห็นอยู่ว่าแบบยังไม่ได้แบบทำทำการแบบตัดต่อเองอย่างนี้ตัดต่อเองแล้วเดี๋ยวดูพี่ตาเห็นอยู่เอาลงอัปเดตก็อยากให้แบบว่าทุกอย่างรุ่งเรืองไม่ว่าจะอะไรก็แบบสนับสนุนตลอด
ครับ
อ่า
แล้วก็ YouTube ขอให้แบบร้อยล้านวิวเนาะเมื่อกี้บอกล้านวิวปุ๊
ว้าว
ใช่ค่ะ
บเดี๋ยวอยากกิน เลี้ยงเลย
เลี้ยงเลย
แน่นอนเลย
ราดหน้าราดวาจาแล้ว
มันไม่ง่ายนะลูกเอ้ย คนติดตามยังห้าพันอยู่เลย
ได้ได้
คนดูจะล้านหนึ่งได้ไง
อุ้ยไวนะคนติดตามห้าพันน่ะ
สุดๆแล้วยอดวิวมันขึ้นไงยอดวิวมันขึ้น
เออ
เออ
แน่นอนแหละ
เออ
ก็ฝากด้วยอยู่กับเราเราก็มีเรื่องใหม่
ครับ
ไปเวิร์กช็อปมา
ครับ
ใช่ก็ฝากด้วย ชื่อเรื่องอะไรนะ
ลวง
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 ใช่
จริงเหรอคิดว่าจะแบบมีต่อ
ล่าสุดบอกว่าไป อ่ะลวงเลยค่ะ
ลวง ลวงเฉยเลยอ๋อ
ลวงเลยค่ะ
ง่ายดีเนาะเวลาฝากละคร
ก็เลยแบบเริ่มไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่า
ฝากฝากลวงแล้ว
ลวงด้วยก็เลยบอกว่าชื่อเรื่องลวงนะคะยังไงก็ฝากด้วย
ครับผม
ใช่ก็ฝากชมละครของเรา เป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วย
ได้เลย
ครับโอเคเรียบร้อย
ขอบคุณค่ะปกติชื่อละครจะแบบยาวๆ
เอามาเส้นทางบันเทิง